สวัสดีครับเพื่อนๆ มาร์ยอง Daily Vlog มาพร้อมสาระดีๆเสมอ วันนี้มาด้วยหัวข้อ ปั่นจักรยานช่วยอะไรได้บ้าง ลดน้ำหนัก ลดขา ลดพุง ประหยัดเงินประหยัดเวลา รักโลกจริงหรือไม่ การปั่นจักรยานไม่ใช่เพียงแต่เป็นการประหยัดเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่านั้น ยังช่วยลดโลกร้อนแต่ในด้านสุขภาพ ก็เรียกว่าไม่น้อยหน้าเลยนะครับ เพราะการปั่นจักรยานสามารถช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับอวัยวะต่างๆ พร้อมทั้งช่วยเผาผลาญพลังงานได้ดีทีเดียว ส่งผลให้ผู้ปั่นมีรูปร่างและสุขภาพจิตที่ดี ร่างกายโดยรวมนั้นแข็งแรงขึ้น เพราะการปั่นจักรยานเราใช้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาหน้า ต้นขาหลัง หน้าท้องแขนสะโพกหรือบั้นท้าย นี่คือส่วนที่ส่งผลต่อภายนอกนะครับ ส่วนภายในคือส่งเสริมระบบกล้ามเนื้อหัวใจ ช่วยให้อัตราการเต้นหัวใจสูงขึ้น ข้อดีอีกข้อคือช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เพราะการจับปั่นจักรยานเป็นประจำ โดยเฉพาะการปั่นด้วยความเร็วหรือปั่นบริเวณทางชัน เป็นการออกกำลังกายแบบมีความเข้ม ลดระดับไขมันในร่างกายได้ ควบคุมน้ำหนักได้อย่างดี จากการศึกษานะครับ ระบุว่าการปั่นจักรยานด้วยความเร็ว 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง 298 แคลอรี่ ในระยะเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้แล้วการปั่นจักรยานจะช่วยเพิ่มสุขภาพจิตที่ดีขึ้น เพราะการปั่นสามารถบรรเทาความรู้สึกที่หดหู่ความเครียด ภาวะซึมเศร้าหรือความกังวล ขณะที่ปั่นนั้นคุณจะมุ่งมั่นไปที่ถนนและเส้นทางที่ปั่น ช่วยนำความเครียดที่วุ่นวายหัวใจของคุณออกไป และขณะที่ออกกำลังกายนั้นร่างกายจะปล่อยสารเอนโดรฟินหรือสารแห่งความสุข ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีความสุขจากการออกกำลังกาย ประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการปั่นจักรยานคือ คุณใช้ทรัพยากรน้อยลง ถูกต้องว่าการปั่นจักรยานต้องใช้วัสดุและการผลิต ซึ่งส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมแต่เมื่อศึกษาเรื่องคาร์บอนฟุตปรินท์ สิ่งนี้คือปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์ระหว่างการผลิตของจักรยานนั้น มีคาร์บอนฟุตปรินท์น้อยกว่าเมื่อเทียบกับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆเห็นประโยชน์เหล่านี้แล้ว น่าจะทำให้เพื่อนๆหลายคน เปลี่ยนใจมาลองเป็นวิถีนักปั่นกัน แล้วจะหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ และจะเลือกจักรยานอย่างไรดี เหล่านี้มายองคัดสรรจักรยานดีๆมาให้เพื่อนๆได้เลือกถึง3รุ่น3แบบสำหรับมือใหม่หัดปั่น มาดูกันว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ มายอง Mountain Bike รุ่น KT 1030 T3 เป็นจักรยานเสือภูเขา 21 นิ้ว 21 สปีดนะครับ เป็นล้อแม็ก ดิสเบรกคู่ปลอดภัยกว่าเป็นจักรยานเสือภูเขา คุณภาพประสิทธิภาพทำงานอึดทนแข็งแรงน่าใช้ ชุดเกียร์ 21 สปีด ระบบเกียร์หน้า 3 เกียร์หลัง 7 ล้อแม็กนะครับ น้ำหนักเบาเพียง 15 กิโล โครงสร้างเหล็กหนา 2.3 มิลลิเมตร รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ 180 กิโลกรัม ดิสเบรกเชิงกล โช้คอัพหน้าแบบไฮดรอลิก ปกติราคา 7,900 บาท เหลือพิเศษเพียง 4,900 บาทเท่านั้น ตัวนี้สวยงามน่าใช้ครับ มาร์ยอง Mountain Bike รุ่น KT 1030 มาร์ยอง Mountain Bike รุ่น KT 1030 T10 นะครับ เป็นจักรยานเสือภูเขาขนาด 26 นิ้ว 21 สปีด ล้อแม็ก จักรยานทางไกลนะครับ ดิสเบรกคู่ปลอดภัย ชุดเกียร์ 21 สปีด ระบบเกียร์เป็นเกียร์หน้า 3 เกียร์หลัง 7 นะครับ ล้อแม็กน้ำหนักเบาเช่นกัน หนักเพียง 15 กิโล โครงสร้างเหล็กหนา รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ 180 กิโลกรัมนะครับ ดิสเบรกเชิงกล และโช้คอัพแบบไฮดรอลิก ปกติราคา 8,900 เหลือเพียง 5,900 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ และรุ่นสุดท้ายนะครับ มาร์ยอง Mountain Bike รุ่น KT 1003 TB จักรยานเสือภูเขา ล้อ 21 นิ้ว 21 สปีดนะครับ อันนี้มาในล้ออลลอย จักรยานทางไกลดิสเบรกคู่เหมือนกันครับ ปลอดภัยกว่า ชุดเกียร์ 21 สปีดนะครับ ระบบเกียร์หน้า 3 เกียร์ และก็เกียร์หลัง 7 เกียร์ เป็นล้ออลลอยนะครับ น้ำหนักเบา 15 กิโลกรัม โครงสร้างเหล็กหนาเนื้อแข็งประมาณ 2.3 มิลลิเมตร รองรับน้ำหนักได้สูงสุด 180 กิโลกรัม ดิสเบรกเชิงกลเช่นกันนะครับ โช้คอัพหน้าแบบไฮดรอลิก ปกติราคา 6,900 บาท พิเศษที่มาร์ยองเหลือเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ และรุ่นสุดท้ายนะครับ มาร์ยอง Mountain Bike รุ่น KT 1003 TB จักรยานเสือภูเขา ล้อ 21 นิ้ว 21 สปีดนะครับ อันนี้มาในล้ออลลอย จักรยานทางไกลดิสเบรกคู่เหมือนกันครับ ปลอดภัยกว่า ชุดเกียร์ 21 สปีดนะครับ ระบบเกียร์หน้า 3 เกียร์ และก็เกียร์หลัง 7 เกียร์ เป็นล้ออลลอยนะครับ น้ำหนักเบา